เคยสงสัยไหมคะว่า ทำไมคำอธิษฐานของคนบางคนจึงเป็นจริงได้ แล้วเมื่อไหร่คำอธิษฐานของเราจึงจะเป็นจริงบ้าง คำตอบนั่นก็คือ คำอธิษฐานของคุณทุกคน สามารถเป็นจริงได้ เพราะมนุษย์ทุกคนเกิดมาพร้อมกับพลัง และอำนาจในการสั่งการ เพียงแต่คุณต้องรู้เคล็ดลับ สาม เคล็ดลับนี้ ข้อที่หนึ่ง เมื่อคุณอธิษฐาน คุณบอกสิ่งที่คุณต้องการอย่างชัดเจน คุณสั่งการเลยค่ะว่าคุณต้องการอะไร อย่าขอ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณขอ เท่ากับคุณส่งพลังงานของการขาดแคลนออกไป คุณจะไม่มีทางได้สิ่งนั้น ข้อที่สอง คุณต้องจดจ่ออยู่กับสิ่งที่คุณอธิษฐาน หลายครั้ง ที่เวลาเราอธิษฐานแล้วเรากลับเข้าสู่โหมดชีวิตประจำวัน ไลฟ์สไตล์ในชีวิตครอบครัวหรือชีวิตการทำงาน คุณก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างมีปัญหาโน่นนี่นั่นทำให้เราไม่ได้โฟกัสอยู่กับคำอธิษฐานของเรา และข้อที่สาม ต้องลงมือทำอะไรเล็กๆน้อยๆ ไม่ต้องไปทำอะไรที่หนักๆ เพียงแต่ลงมือทำบางสิ่งบางอย่างที่ไปในทิศทางเดียวกันกับคำอธิษฐานของคุณ คุณก็แค่ชิลกับมันค่ะ ให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติ นึกถึงภาพที่คุณได้สิ่งนั้นเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่คุณอธิษฐานมันจะมาในหัวของคุณ เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณคู่ควรกับสิ่งนั้น แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ในใจของคุณรู้สึกค้าน ว่าคุณไม่เหมาะสมกับสิ่งนั้น คุณไม่คู่ควรกับสิ่งนั้น หรือไม่เคยมีใครในครอบครัวของคุณทำสิ่งนั้นได้ มันจะยกเลิกหรือแคนเซิล คำอธิษฐานนั้นทันที เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความเชื่อและสวมความเป็นสิ่งนั้น คำอธิษฐานของคุณจะเป็นจริง